สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับ มิสเตอร์ Q Android ที วี นะครับอ่าวันนี้ผมก็จะมารีวิวแอป โกงนะครับ แอปที่ชื่อว่า J-Cheater San Andreas Edition นะครับอ่าแอปนี้ก็คือแอป โกง GTA SAN นะครับอ่าทุกเวอร์ชันเลยอ่าคุณมี GTA SAN เวอร์ชันไหนก็ โกงได้หมดอ่ะผมก็จะมาสอนโกงครับอ่าแอปนี้มีใน Play Store และเสียตังค์นะครับ อ่าถ้าคุณอยากได้ผมจะทิ้งลิ้งก์ไว้ให้แล้วกันนะครับ อ่าก็ราคาตกประมาณสักประมาณ สี่สิบสองบาทนะครับอ่าสี่สิบห้าเนี่ย ก็เท่ากันหมดเลยมั้ง อ่าผมก็จะมาสอนโกงเลยอ่าเมื่อคุณโหลดลิงก์ที่ผมให้แล้วนะครับอ่าคุณก็ติดตั้ง เอ พี เค ตามปกติเลยอ่าแล้วคุณก็เปิดนะครับ มา อันนี้ก็ เอาแบบโกงง่ายๆนะครับ ก็คุณก็ไม่ต้องสนใจนะครับ อ่ากดตรง skip เลยนะครับ อ่าแล้วคุณก็เลือก เซฟที่คุณจะโกงนะครับ เซฟนี่ก็คือที่คุณเวลาเล่นภารกิจไปเรื่อยๆมันจะมีให้เซฟนะครับ ที่มันเป็นแฟลชไดรฟ์ที่อยู่ในบ้าน ซี เจ อ่ะอ่ะ มันจะมีอยู่หนึ่งไฟล์ แต่ผมเซฟไว้สองไฟล์นะครับ ไฟล์โกงกับไฟล์เล่นภารกิจนะครับ อ่ะผมก็จะมาโกง นะครับ อ่ะก็เซฟเซฟสองแล้วกัน อ่ะ ปุ๊บมันก็จะโหลด Data นะครับ ของ GTA ที่อยู่ในเครื่องเรา อ่ะ อันนี้คุณก็จะเอาอะไรบ้าง อ่ะผมก็จะบอก การนีเราการนีลาอะไรสักอย่างแหละผมก็อ่านไม่ออก แปลว่าทั่วไปนะครับ Infinity นะครับ Health Health นะครับ ก็คือไม่จำกัดเลือดนะครับ อันนี้ก็ไม่จำกัดลูกกระสุน เงินเต็มแม็ก สปรินก็ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ never wasted นะครับ คือตำรวจอ่ะ มันจะไม่ต้องการนะครับ ตำรวจมันไม่เคยจะต้องการเราอ่ะ ไม่ต้องการฆ่าเราเวลาเราไปทำลายคนอื่นอ่ะ ดำจะขึ้นใช่ไหมครับ ถ้าคุณกดตรงนี้มันก็จะไม่ขึ้นเลยนะครับ ถ้าอันนี้ก็คือขึ้นทันทีเลยนะครับ อ่า อันนี้ก็ taxi have notes อะไรที่อะไรผมก็ไม่รู้ อ่า อันนี้ก็คือ ไอ้นี่ ผมก็ไม่เข้าใจว่าคืออะไร อ่า อันนี้ก็ปรับ stamina นี่คือไอ้นี่ครับ ความแข็งแรงนะครับ อ่า muscle นี่ก็คือความคล่องแคล่ว body fat มั้ง muscle มั้ง ผมก็ไม่แน่ใจว่าคืออะไรอ่ะ นี่ sex appeal นะครับ อ่าทำให้มีรูปร่าง เซ็กซี่นะครับ อ่า body fat ก็คืออ้วนนะครับ อ่า ก็อันนี้ปิดไปแล้วมันก็จะไม่อ้วนนะครับ อ่า V spawn ammo นะครับ อันนี้ tank weapon set นะครับ อันนี้ก็คือ ปัน อันนี้ก็คือปืนระดับ ล่างนะครับ ปืนระดับเล็กครับ ประมาณนั้น อันนี้ก็ระดับกลางนะ ผมชอบระดับกลางนะครับ มี snipe นะครับ อ่า อันนี้ก็ระดับใหญ่นะครับ อันนี้ก็เป็นพวก เนี่ย tank weapon set เนี่ย มันจะเป็นพวกปืนในนี่ ปืนพกลูกซอง เอ้ยไม่ใช่ลูกซอง ปืนพกปืนกลอะไรสักอย่างนะเออก็เป็นปืนเล็กๆนะครับ ไอ้ส่วนอันนี้ก็ Nutter Weapon Set Weapon Set นะครับ อ่ามันก็คือปืนใหญ่นะครับ อ่า ปืนใหญ่อย่างเช่นบอมนะครับ มาเป็นต้น แล้วก็ Professional Weapon Set นะครับ ก็คือปานกลางครับ ปืนระดับปานกลาง ปืนระดับใหญ่แล้วก็ปืนระดับเล็กนะครับ อ่ะไม่ ถ้าผมพูดเร็วก็ขออภัยด้วย minigun minigun นี่ก็ เป็นปืนสำรองนะครับ อ่ะ ก็ตรงนี้ก็ไม่ต้องสนใจมันนะครับ อ่ะ แล้วก็ติ๊กถูกไว้อันแรกนะครับ ก็กด save ปุ๊บ ปุ๊บ เสร็จ อ่า มันก็จะบอกว่า Cheat Activated นะครับ อ่า แค่นี้คุณก็เปิดเกม จี ที เอ แล้วคุณก็เล่นนะครับ มันก็จะโกงให้แล้ว เครื่องคุณไม่ต้องรูทนะครับ ก็ทำได้ อ่า ก็ขอจบเพียงคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดคอมเมนต์ด้วยนะครับ อ่ะ ก็จบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ บาย